สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
นำเสนอให้ชมกับบ้านเดี่ยวสองชั้นนะคะ ซึ่งหลังนี้นะคะล้อมรั้วเรียบร้อยค่ะทุกท่านมีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ เนื้อที่ขนาด ห้าสิบสอง ตารางวาค่ะ หน้ากว้าง สิบสอง เมตร ความยาว สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมตรนะคะ ส่วนตัวบ้านหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือค่ะ เป็นบ้านสองชั้นนะคะ มี สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ซอยพหลโยธิน ห้าสิบสี่ ร่วมใจสอง สามารถเข้าได้ทั้งซอยพหล ห้าสิบสี่ และ ห้าสิบสี่ทับหนึ่ง เพิ่มสิน สิบหก เข้าได้หลายทางเลยนะคะ เดินทางเข้าออกสะดวกค่ะ ราคาแปลงนี้นะคะ สองล้านห้าแสนบาท อยู่ใกล้โรงพยาบาลภูมิพล ห่างเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น ห่างจากตลาดยิ่งเจริญ หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ และห่างจากสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สะพานใหม่ หนึ่ง กิโลเมตรเช่นกันนะคะ สนใจติดต่อสอบถามและนัดชม ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป โทรคุยโดยตรงและนัดไปดูพื้นที่จริงด้วยก่อนนะคะ เพื่อความสบายใจ แอดมินก็เพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น เดี๋ยววันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ